อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
คุณผู้ชมกำลังติดตามพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ แฟนคลับเก่าที่รู้จักพ่อใหญ่หนวดงอกอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสมัครเป็นสมาชิกนะครับ รายเดือนก็ได้นะครับ หรือว่า Super Thanks ก็ได้นะครับสำหรับตอนไลฟ์สดนะครับ ก็กรุณาส่ง Super Sticker มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานพ่อใหญ่หนวดงอกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พ่อใหญ่หนวดงอกขออนุญาตพามาชม หมาน้อยๆนะครับเด้อลูกหมา เกิดบ่ทันประมาณบ่ทันถึงเดือนนะครับเด้อ ไปหยอกหมาหน่อยเด้อพ่อใหญ่หนวดหยอกหมาหน่อยอันนี้แมวเด้อครับ ป้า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 ไปหยอกหมาหน่อยน้ำกันเด้อตัวเล็กเด้อตัวเล็กตัวเล็ก นี่ครับเลี้ยงหมาไว้สวนนะครับเด้อเพิ่น ไปเบิ่งหมาหน่อยเด้อครับเด้อหมาออกลูกสามตัว มีแต่ตัวปากม่อมๆ อันนี้ใกล้กับอิสระนะครับเด้อ ไปไปเรามาชม ความน่ารักของหมาหน่อยนะครับเด้อ อยู่ไสน้อมานี่แล้วมาหาตาแล้วมาหาพ่อใหญ่หนวดแล้ว หน่อยดีเลยครับ นี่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  หาหมองนางก่อนหาหมองนางก่อนเร็ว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  อืม เอาเลี้ยลงไปเลี้ยลงไป <laughs> นี่เปรียบเทียบกับมือพ่อใหญ่หนวดเด้อครับเด้อนี่มือพ่อใหญ่หนวดยังไงกว่าเด้อครับนี่ <laughs> อุ้มหมากับยักษ์หงายท้องจังซี่นะครับเด้อมันจะกินไก่ <laughs> เอาหยอกกันให้เบิ่งดูหมาน้อยนี่ <laughs> หมาน้อยหยอกกันหยอกกันนะครับหมาน้อยสามตัวนะครับเด้อ นี่เบิ่งเปรียบเทียบกับมือพ่อใหญ่หนวดแล้วครับนี่ เอาหยอกกันเอาคือแฮนกันเอา ถ้าได้ออกนมนะครับนี่ แต่ว่าเลี้ยงอยู่ในพื้นที่กว้างๆกับหมาน้อยๆในป่าใหญ่ครับพุ่น ชมบรรยากาศนะครับเด้อ นี่พ่อใหญ่หนวดมาหยอกหมาหน่อยนะครับเด้อพ่อใหญ่หนวดไทยไก่ซิมเลยตัวใหญ่ เปรียบเทียบกับมือพ่อใหญ่หนวดนี่ครับ ช่วงเบิ่งง่ายเบิ่งสบายสไตล์พ่อใหญ่หนวดนะครับเด้อ มึงหมาน้อยหยอกกันนะครับเด้อนี่ อ้าวมันบ่แม่นนมเด้อนั่นเด้อ <laughs> เนี่ยหยอกกันแล้วเห็นพ่อใหญ่หนวดก็ยังไม่หยอกพ่อใหญ่หนวดเบิ่งแกล้งหางดิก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  <laughs> ตัวนี้มักหยอกขนาดตัวนี้ อายุจุกจุก <laughs> นี่นี่นี่มือพ่อใหญ่หนวดเด้อครับนี่หยอกหมานะครับเด้อ หยอกหมาหยอกหมาจะจับไงจังสิเด้อครับเด้อนี่ เออเออเออกัด มีเขียวด้วยแล้วนี่ อ๋อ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  ตัวนึงบ่สนใจพ่อใหญ่หนวดเลยครับตัวไกลๆ นี่ครับสวนยางสวนเหยิงนะครับเด้อบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาเฮาบ้านเฮานี่แหละ พ่อใหญ่หนวดก็หยอกหมาเล่นอยู่นี่แหละ คนน่ะแกล้งหางดิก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  <laughs> พ่อใหญ่หนวดฮักหมานะครับเด้อฮักสัตว์นะครับเด้อฮักคนก็ฮัก อะไรอะไรอะไร ครับขึ้นมาสิครับนี่หยอกหมานะครับหยอกหมานะครับพ่อใหญ่หนวดหยอกหมาหยอกหมา นี่แขนสั่นแขนสั่นแขนสั่น บ่ได้เลี้ยงขายเลยครับเด้อเลี้ยงเป็นลูกเป็นหลานเลยครับเลี้ยงหมานี่ เลี้ยงไว้แต่เฮา ไว้แต่เฮาไว้แต่กินซอย <laughs> แม่นวะ ไปไปหยอกกันเอานอนหลับดี จะเอ๊ะ <laughs> หมาน้อยนะครับนี่หมาน้อยหมาน้อยหมาน้อย หมาน้อยหมาน้อยนะครับ แม่กับหูนะครับ แม่กับบ่ให้นะครับเด้อตัวได้แม่ให้พ่อใหญ่หนวดบ่กล้าหยอกนะครับเด้อ แหนลงไปแหนเกือบดีขนาด แหนเกือบดีขนาดเลย ถามว่าช่องพ่อใหญ่หนวดงอกเป็นช่องอีหยังนะครับเด้อเว้าตรงๆเด้อว่าเป็นช่องหลายนะเบิงนะครับช่องพ่อใหญ่หนวดนำเสมอแบบหลายนะเบิงมีความหลากหลายนะครับเด้อ เป็นช่องที่ มีความหลากหลาย นะครับ เป็นวาไรตี้นะครับ บ่แม่นสารคดี แล้วก็บ่แม่นข่าว แล้วก็บ่แม่นรายการตลกนะครับเด้อ เบิ่งเพลินๆดูง่ายดูสบายนะครับเด้อ เด้อตัวแม่มันนอนหลับนะครับเด้อ ตะไคร่ครับ หลังจากที่พ่อใหญ่หนวดงอกนะครับหยอกหมาน้อยแล้วก็ มาเดินส้มสวนนะครับ เด้อส้มสวน นี่แหละครับมีไก่มีหยังอยู่น้ำมูนี่แหละครับเลี้ยงแบบอิสระไก่ก็เลี้ยงแบบอิสระนะครับ เด้อ สำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดงอกมาหยอกหมาน้อยที่สวนยางนะครับ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่อีกหลายๆตอนนะครับ สวัสดีครับ
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ